ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ทำลายกองทัพเขมรสิ้นสภาพ จับตา F-16 ปูพรม ทิ้งไข่ชุดใหญ่ ทัพภาคที่ 1 และทัพภาคที่ 2 ปฏิบัติการพิเศษ ใครเริ่มก่อน เราจบให้ยึดคืนหมด กองทัพบกประณามการใช้อาวุธข้ามแดนของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไทย ขณะประกาศกำจัดกองทัพกัมพูชาให้สิ้นสภาพ รวมทั้งพื้นที่สระแก้วที่ไทยเข้ายึดคืนแล้ว และยังคงมีการตอบโต้ของสองฝ่ายโดยล่าสุดวันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2568 เวลา 1 นาฬิกากองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังบุรพาว่า กระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาได้ตกใส่บ้านเรือนราษฎรจำนวน 2 หลังคาเรือน ในพื้นที่บ้านโคกทหาร หมู่ที่ 5 ตำบลทับเสด็จ จังหวัดสระแก้ว ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ละเมิดอธิปไตย กระทบต่อความปลอดภัยของประชาชน และขัดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง กองทัพบกยืนยันว่าฝ่ายไทยยังคงปฏิบัติภายใต้หลักสากลอย่างเคร่งครัด พร้อมดำเนินมาตรการทุกด้านเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทย และจะตอบสนองต่อการยั่วยุหรือการโจมตีที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติอย่างจำเป็นเหมาะสม ขณะที่ในวันเดียวกันใน Facebook Army Military Force ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงสถานการณ์ชายแดนทั้งสองฝั่งว่าด่วนทหารกัมพูชาใช้โดรน FPV และโดรนกามิกาเซ่โจมตีทหารไทยในพื้นที่พระวิหาร พื้นที่ภูมะเขือ พื้นที่เนิน 600 พื้นที่ช่องอ่านม้า พื้นที่ช่องบก พื้นที่ปราสาทตาควาย พื้นที่ชำแต และพื้นที่พลานยาว หน่วยชุดปฏิบัติการพื้นที่หนองหญ้าแก้ว เก็บกู้ทุ่นระเบิด PMN2 จำนวน 2 ทุ่น สภาพพร้อมใช้งาน หลังยึดคืนพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ย้ำหลักฐานชัดทหารกัมพูชาวางระเบิดใหม่ด้าน Facebook เดชานฤนาถได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ในวันนี้ โดยให้จับตาปฏิบัติการการทำลายล้างกองทัพกัมพูชาอย่างสิ้นสภาพว่า เช้านี้ทุกเขตของพื้นที่ภาคที่ 2 มีการระดมยิงปืนใหญ่อัตราจรจากฝั่งไทย ปูพรมใส่กองทัพเขมรอย่างหนัก หลังจากช่วงเวลา 4:45 น.ของวันนี้กองทัพเขมรได้ยิง BM-21 เข้ามาฝั่งไทยหลายลูก และคาดว่าวันนี้จะมีการขึ้นปฏิบัติภารกิจของฝูงบิน F-16 เพื่อปูพรมทำลายฐานที่มั่นทางทหารเขมรให้สิ้นแบบเด็ดขาด เพื่อยึดคืนพื้นที่กลับคืนให้จบลงเร็วๆ วันนี้การสู้รบน่าจะหนักสุดเพื่อละลายกองทัพเขมรให้หมดสภาพไปแบบถาวร ตามนโยบายของกองทัพและนายกรัฐมนตรี ส่วนสถานการณ์ทางภาคหนึ่งสายรายงานว่าเมื่อวานได้เกิดการปะทะกันหนักขึ้นเบื้องต้นมีรายงานว่าไทยเสียกำลังพลไป1นายและวันนี้เราอาจจะได้เห็นปฏิบัติการพิเศษเพื่อทวงคืนอธิปไตยของไทยทั้งหมดกลับคืนมาจากเขมรและการตอบโต้ที่จะสร้างหายนะอย่างหนักต่อกองทัพเขมรแบบเดียวกันกับภาค 2 นอกจากนี้เพจ Smart Soldier Strong Army ยังได้มีการโพสต์แบนเนอร์พร้อมกับข้อความระบุว่าทำลายให้สิ้นสภาพจากสถานการณ์ชายแดนที่กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนและใช้อาวุธโจมตีกำลังพลของไทยอย่างต่อเนื่องถึงเวลาที่คนไทยต้องส่งเสียงให้โลกได้ยินว่าความจริงคืออะไรขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยร่วมกันติดแฮชแท็กทำลายให้สิ้นสภาพเพื่อยืนหยัดจุดยืนของเราว่าไทยมีสิทธิปกป้องตนเองอย่างชอบธรรมเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธโจมตีเรา เรามีหน้าที่ต้องทำลายภัยคุกคามให้หมดสภาพความสามารถในการยิงใส่ประชาชนและกำลังพลไทยพลังเสียงของประชาชนสำคัญกว่ายุทโธปกรณ์ใดๆเมื่อความจริงถูกส่งต่อไปอย่างถูกต้องและชัดเจนประเทศไทยจะยืนอย่างมั่นคงบนเวทีโลกร่วมกันประกาศให้โลกรู้ประเทศไทยไม่เริ่มก่อนแต่ถ้าใครเริ่มเราจบให้
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อจาก TL by TSUYOI
ทัพฟ้าฝากมาบ้านฮุนเซนไม่ถึง 5 นาที ทหารแนวหน้าแจ้งคนไทย เรารุกหนักจนกว่าจะชนะ เปิดเป้าเสิร์ฟไข่2ผู้นำเขมร และทีเดียวจบ จากที่มีการรายงานกองทัพค่ะ ได้มีการจัดทัพเครื่องบินรบ ซึ่งมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งกับคำประกาศทำลายกองทัพกัมพูชาให้สิ้นสภาพ ขณะที่หลายกระแสก็มีการชี้เป้าถึงบ้านพักผู้นำกัมพูชาด้วย โดยเรื่องนี้กำลังถูกกล่าวถึงอย่างมากเมื่อฮุนเซนมีการนั่งบัญชาการรบเอง โดยในวันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2568 ใน Facebook จักริดแต่งตั้ง สมาคมสายทานสะพานบุญ โครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศไทย และอดีตทีมกู้ภัยจิตอาสา ได้มีการโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ปะทะชายแดนว่า แผนสูงจริงๆแต่ละเป้าหมายทัพฟ้าฝากมาเช่นกัน บ้านฮุนเซนไม่ถึง 5 นาที จะลองก็เปิดมา ทัพฟ้านะฮะ ไม่ใช่ทัพพีขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือว่านิด้า ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงการโจมตีกัมพูชาว่ามันถล่ม BM21 มาทุกทิศทาง ไทยเราน่าจะไม่ต้องยิงตอบโต้มันทุกทิศ เสิร์ฟไข่2ใบยามเช้าให้แก่2คนคือฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเท่านั้นพอ การสงครามต้องเด็ดหัวผู้นำให้สิ้นไป ด้าน Army Military Force ค่ะได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความถึงการโจมตีของฝ่ายไทยว่าด่วนเครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศไทย เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ GBU-12 Pave 2 ต่อเป้าหมายคลังเก็บจรวด BM-21 และอาวุธหนักของกองทัพกัมพูชา จนเกิดการระเบิดดังต่อเนื่องอย่างรุนแรงกลางกรุงสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย น้องทหารฝากมาบอกว่านาทีนี้รุกจนกว่าจะชนะจัดหนักไฟกระพริบ ก่อนหน้านี้ทีมข่าว The Critics ค่ะตรวจสอบพบกับความเคลื่อนไหวของเช้าวันที่ 8 ธันวาคม 2568 หลังการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชาปะทุขึ้นอีกครั้ง ฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่ากองกำลังแนวหน้าทุกหน่วยต้องมีความอดทน เพราะฝ่ายผู้รุกรานกำลังใช้อาวุธทุกประเภทยิงใส่เราตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงดึกเมื่อคืนและเช้าวันนี้จุดประสงค์ก็เพื่อยุยุให้เรายิงตอบโต้เพื่อทำลายข้อตกลงหยุดยิงและคำแถลงสันติภาพระหว่างกัมพูชาและไทย เส้นแดงที่กำหนดว่ากรณีใดจึงจะตอบโต้ได้ได้ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้วขอให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นอบรมและชี้แจงให้ทหาร นายทหาร และพลทหารทุกนายเข้าใจตรงกันอย่างครบถ้วน ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับพยายามช่วยเหลือประชาชนที่อพยพหนีภัยออกจากพื้นที่อันตรายให้เข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยโดยเร็วที่สุด ผมได้ยกเลิกภารกิจงานอื่นทั้งหมดแล้ว เพื่อมาร่วมกับนายกรัฐมนตรีบัญชาการกองกำลังติดอาวุธในการรับมือกับการรุกรานครั้งนี้ จึงขออภัยต่อแขกทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ไม่สามารถเข้าพบผมได้ในช่วงนี้ สำหรับนักกีฬาชายและนักกีฬาหญิงของกัมพูชาที่เดินทางไปร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ในประเทศไทย ขอให้ลงแข่งขันตามปกติ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด